ครับวันนี้ผมก็ขอสวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับว่าอยากจะให้ผมรีวิวในเรื่องของ การ download ไม่ว่าจะเป็นวีดีโอหรือว่า หลายๆอย่างนะครับ จากสื่อในโลกโซเชียลนะครับ เพื่อลงเก็บไว้นะครับ ผมก็มามองดูแอปหนึ่งนะครับ ที่บางท่านอาจจะทราบแล้วก็ได้นะครับ แต่ก็คงไม่ว่ากันนะครับ เราจะนำเสนอในส่วนที่น้องๆหรือตามคำขอที่ บางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะครับ ผมนำเสนอรีวิว ชื่อว่า โฟร์ shared ก็แล้วกันนะครับ สำหรับรีวิว โฟร์ shared นี้ก็ แอปนี้ก็โหลดได้จาก Play Store นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะครับ หลังจากเราโหลดมานะครับ ก็ใช้พื้นที่พอสมควรครับ เราก็เปิดเข้าไปนะครับ หลังจากเราเปิดเข้าไปนะครับ เราก็จะมาดู หน้าต่างหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาดูตรงแว่นขยายเลยนะครับ ตรงอื่นก็ไม่ไม่ต้องดูก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนอื่นนั้นจะเป็นส่วนที่ จุดที่ว่าเราเก็บ หรือว่า download ไว้แค่นั้นเองนะครับ เรามากดตรงที่ เครื่องมือค้นหาในวงกลมสีฟ้าเป็นรูป แว่นขยายเนี่ยนะครับ ก็จะมีการ download อะไรได้บ้างนะครับ หนึ่งนะครับ หนังสือ สอง รูปภาพ สาม วีดีโอ สี่ แอปเพลงนะ ห้า เพลงนะครับ แล้วก็จะมีไฟล์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ประมาณหกรายการนะครับ ยกตัวอย่างว่าในส่วนของหนังสือนะครับ เราก็จิ้มเข้าไป ตรงส่วนที่บอกว่าหนังสือนะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่าไทยรัฐก็แล้วกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าอยากจะค้น หนังสือเรื่องอะไรนะครับ อันนี้ผมลองพิมพ์คำว่าไทยรัฐดูนะครับ ในส่วนของไทยรัฐก็จะขึ้นมาเป็น ไฟล์ของ พี ดี เอฟ นะครับ ซึ่งถ้า ท่านโหลดเข้าไปท่านจะอ่านท่านก็ต้องมีแอปที่ที่อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ได้นะครับแล้วกดไปตรงสามจุดขวานี่เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีเครื่องหมาย download เราก็ download เข้าไปเลย เขาก็จะเก็บ ข้อมูลที่เราต้องการไว้ในแอปนี้นะครับ ผมกลับก่อนนะครับ ผมจะกลับไปตรงที่แว่นขยายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเข้าเป็นรูปภาพก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของรูปภาพนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเราต้องการ อาจจะดูรูปอะไรหรือว่าจะเก็บ รูปอะไรไว้นะครับ ในส่วนนี้ผมลองพิมพ์คำว่าผลไม้ดูนะครับ เราก็รอกันนิดนึงนะครับ หลังจาก แอป โฟร์ shared ก็จะโหลดมาให้เรา ในส่วนนี้ก็จะมีผลไม้หลายๆอย่างนะครับ ผมจะเก็บภาพสลัดผลไม้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงส่วนนี้เห็นไหมฮะ ก็จะมีรูป download นะครับ เราก็สามารถกด download ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ผมออกจากตรงนี้มาก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปหาข้อมูลอื่นที่เราอยากจะ download ต่อนะครับ ก็กดไปที่แว่นขยายนะครับ ถ้าจะเป็นวีดีโอนะครับ วีดีโอ เราจะกดวีดีโอ สมมุติว่าผมจะกดวีดีโอคำว่าตลกนะครับ จะดูวีดีโอตลกหรือว่าโหลดข้อมูลเก็บไว้ในเครื่องนะครับ อันนี้อาจจะไม่พบ อ่ามีแล้วครับ นึกว่าไม่พบการค้นหา เน็ตช้านิดนึงครับ ก็จะมีหลายวิดีโอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวีดีโอเพลงก็ก็สามารถใช้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็ทำวิธีเดิมครับ ก็คือกดเข้าไป แล้วก็ download กด download อย่างนี้เลยฮะ เห็นไหมฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้